สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะเรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งอาจจะมีผลกระทบและมีความเสี่ยงสำหรับแม่ท้องและลูกในท้องนะคะ วันนี้อ้อจึงอยากมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาที่ผ่านมานะคะ Evidence Based Birth Website นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือมาก เป็นการรวบรวมข้อมูลผลการวิจัยผลการศึกษาทุกสิ่งอันที่เกี่ยวกับแม่ท้อง โดยเฉพาะณตอนนี้ที่เป็นที่ เร่งด่วนนะก็คือเรื่องของ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในแม่ท้องนะคะ ผลก็คือผลเป็นผลที่อัปเดตมาจากวันที่ ยี่สิบสาม มีนาปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เริ่มแรกต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่อ้อได้มาเป็นข้อมูลจากผลการวิจัยจาก ซี ดี ซี จาก ดับเบิลยู เอช โอ จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ไม่ได้อ่านตามเว็บไซต์ไก่กาอัลเล่นะคะ ดังนั้นนะคะ อ้อจะมาอัปเดตให้ฟังกันบ่อยๆ เริ่มกันเลยนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ย ได้ประกาศให้โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็น pandemic ก็คือเป็นการ แพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสชื่อนี้ไปทุกประเทศทั่วโลก ในวันที่ สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่บ้านเรานะคะ ก็คือ รัฐบาลลุงตู่เนาะ ก็ประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะ National Emergency เนี่ย วันที่ ยี่สิบหก มีนาจ้า ก็หลังจาก ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศไป สอง สัปดาห์ ไม่ช้าค่ะ ไม่ล่าช้าเลยนะคะ อ่ะ เข้าประเด็นค่ะ เพราะไหนๆ ถ้ามันเป็นเรื่องของ the past นะคะ เราก็คงจะต้องปล่อยผ่านเนาะ เอาเป็นว่ามาทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ เชื้อไวรัสเนี่ยมีชื่อว่า Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus สอง โอ้ ชื่อยาวมาก หรือ SARS โควิด สอง ยังมีชื่อเรียกย่อๆนะคะว่า Coronavirus สองพันสิบเก้า หรือที่เราทุกคนเรียกกันว่า โควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ เชื่อว่าเชื้อนี้นะคะเป็นการแพร่กระจายจากคนสู่คนก็คือ person to person เนาะ แต่จากการศึกษาของ Envan นะคะ The Malent et al ปีนี้แหละค่ะ ส่วนใหญ่ผลการศึกษาส่วนใหญ่จะมาจากปีนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ พบว่านะคะเชื้อนี้เนี่ยยังสามารถแพร่กระจายในอากาศ ซึ่งเชื้อนี้เอาง่ายๆว่าสามารถอยู่ในอากาศได้นะคะ up to three hours ถึง สาม ชั่วโมงเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยไอเชื้อนี้ก็สามารถที่จะไปอยู่บนพื้นผิว เช่น พลาสติกหรือสแตนเลส up to three days ก็คืออยู่ไอไวรัสเนี่ยอยู่บนพื้นผิวได้นานถึง สาม วันเลยเฮ้ย นั่นก็แปลว่า ทุกสิ่งอันที่คุณจะสัมผัสเนี่ย คุณจำเป็นต้อง disinfection นะคะ เช็ดทำความสะอาดให้ดีที่สุด อ่ะ มาเข้าประเด็นตรงนี้นะคะ ครูหวังว่าในเร็ววันนี้จะมีการค้นพบวัคซีนหรือยาที่สามารถรักษาเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ โดยเร็วพลันนะคะ เพราะตอนนี้เราก็ยัง ไม่สามารถศึกษาค้นพบ วัคซีนที่จะมาป้องกันเชื้อไวรัสนี้ได้เนาะ เอาเป็นว่ามาเข้าสู่ประเด็นเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อแม่ท้อง ถ้าใครที่เคยได้ฟังวิดีโอที่อ้อเคยทำไว้เมื่อ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ บวกทั้งอ้อได้เขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ในแม่ท้องเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็ยังให้คำแนะนำเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีเพิ่มเติมมานิดนึง แต่ข้อแรกที่ควรฟังกันทุกคน หนึ่งนะคะ แม่ท้องไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงไปมากกว่าคนแก่เลยนะคะ แม่ท้องก็คือบุคคลทั่วไปนี่แหละ ซึ่งร่างกายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามฮอร์โมนในการตั้งครรภ์ ดังนั้นแม่ท้องถือว่าเป็นกลุ่มที่ว่า take precaution ต้องเป็นกลุ่มที่ระมัดระวังขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ระดับความเสี่ยงไม่ต่างจากคนทั่วไปนะจ๊ะ ข้อที่สองก็คือ เนื่องจากว่านะคะ ผลการวิจัยผลการศึกษาในแม่ท้องยังมีน้อยน้อยมากนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการค้นพบนะคะ เชื้อโควิด สิบเก้า ในแม่ท้องที่เข้าสู่ระยะไตรมาสที่สามแล้ว แต่ยังไม่มีการค้นพบนะคะสำหรับแม่ท้องที่อยู่ในไตรมาสแรกที่มีการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นนะคะ เนื่องจากยังไม่มีการศึกษายืนยันแน่ชัด ดังนั้นอ้อจึงอยากแนะนำให้แม่ท้องซึ่งฉันเพิ่งรู้ว่าฉันตั้งครรภ์เข้าสู่ไตรมาสแรก รักษาร่างกายให้ดีเป็นพิเศษ เพราะช่วงนี้ที่เราเคยรู้กันช่วงสามเดือนแรกช่วงไตรมาสแรกเนี่ย คุณแม่นี่คือเรียกว่า sacrifice yourself เนาะ เพราะว่าต้องแบ่งปัน energy นู่นนี่นั่นในร่างกายเพื่อมาสร้างนะคะ ระบบต่างๆของลูกน้อยในท้องของเรา ดังนั้นคุณแม่ในกลุ่มไตรมาสแรกอ้อเรียกว่าต้องระมัดระวังตัวเองให้เป็นพิเศษที่สำคัญก็คือทานอาหารให้เป็นประโยชน์นะคะ โปรตีนเอ่ย วิตามินเอ่ยนะคะ เกลือแร่เอ่ย คาร์โบไฮเดรตเอ่ยนะคะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะๆนะจ๊ะ ที่สำคัญโปรตีนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า กรัม ถึง หนึ่งร้อย กรัมต่อวันนะคะ แล้วมาอันต่อไปค่ะ จากการศึกษานะคะของ Poon et al แล้วก็ Millin นะคะ พบว่านะคะ อันนี้อ้อเขียนไว้ซึ่งยาวมาก เนื่องจากว่าไม่อยากให้พลาดทุกขั้นตอนนะคะ พบว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไอเชื้อโรคโคโรนาอื่นๆ และไข้หวัดใหญ่ เหมือนจะพูดเป็นภาษาอีสานและไข้หวัดใหญ่เออเป็นอันตรายต่อแม่ท้องมากกว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกนะดังนั้นนะคะเอาง่ายๆ ความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในแม่ท้องกลัวว่าถ้าฉันติดขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลักๆก็คือการไว้ดีกว่าแก้พยายามหลีกเลี่ยง อ่าเขาเรียกว่าเป็น social distancing นะคะ เอาให้สุดโต่งเลยนะคะจะมีเรื่องของอะไร social distancing ใช่ไหม hand hygiene การล้างมืออย่างสม่ำเสมอเนาะใส่ facial mask และที่สำคัญก็คือพยายามนะคะไม่สัมผัสพื้นผิวหรือทำความความสะอาดพื้นผิวก่อนที่จะสัมผัสสี่ข้อนี้เนี่ยหลักๆเลยนะคะ การศึกษาโดย ดับเบิลยู เอช โอ ประจำเมืองจีนเนี่ยนะคะยังมีการยืนยันอีกว่าได้มีการรวบรวมนะคะข้อมูลกับแม่ท้องที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วยังพบว่า ไม่มีความเสี่ยงน้อย น้อยกว่าบุคคลทั่วไปเลยนี่ที่อ้อกล่าวมาเมื่อกี้เนาะ จากการรวบรวมข้อมูลที่เรียกว่าเป็น Rapid Review นะคะของอังกฤษเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะก็คือเมื่อประมาณ สิบ กว่าวันที่ผ่านมา มีการรวบรวมข้อมูลจากแม่ท้องนะคะสามสิบสองรายฟังดีๆนะคะพบว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะของแม่ท้องที่ติดเชื้อเนี่ยไม่แสดงอาการ หกเปอร์เซ็นต์ เข้ารับการรักษาใน ไอ ซี ยู โดยมีหนึ่งรายเท่านั้นนะคะที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรงนะคะสำหรับในกลุ่ม สามสิบสอง คนนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด คนคือแม่ท้อง ยี่สิบเจ็ด คนเนี่ยคลอดแบบการผ่าคลอดแล้วมีการผ่าเอ่อแล้วมีการคลอดธรรมชาติ สอง รายนะคะ สิบห้า รายคลอดก่อนกำหนด แล้วที่สำคัญก็คือเอ่อมีแม่ท้องที่แท้งน้องไปหนึ่งคนก็คือมี stillborn นะคะคือน้องเนี่ยยังไม่ได้เกิดมาเนาะแล้วก็คือเกิดหรือว่าเป็นการแท้งขึ้นมานะคะเนื่องจากแม่คนนี้เนี่ยผ่านวิกฤตที่คือต้องมีการช่วยชีวิตเนาะมี life support ขึ้นมาดังนั้นก็คือเขาคงต้องคิดแล้วแหละว่าต้องเลือกชีวิตแม่ก่อนที่เป็นคุณลูกเนื่องจากว่าน้องน่าจะเป็น preterm ด้วยนะคะ ฮู้ข้อมูลเยอะจริงๆค่ะคุณแม่ แต่เอาเป็นว่าในหลายๆการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตีเลยนะคะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการศึกษาผลการวิจัยผลการรวบรวมข้อมูลข้อมูลทั้งหมดอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบว่านะคะไม่มีการนะคะติดเชื้อจากแม่สู่ลูกอย่างที่อ้อได้กล่าวไปข้างต้นก็คือเป็นแบบคนสู่คน person to person แต่ไม่มีการติดเชื้อแบบแม่สู่ลูกหรือที่ว่าเป็น vertical transmission นะคะ อย่างไรก็ตามแน่นอนค่ะว่ายังจะต้องมีการศึกษาขั้นต่อไปเรื่อยๆถ้ามีการรวบรวมข้อมูลมาเรื่อยๆเราก็อาจจะพบมากขึ้นว่าไอเชื้อโควิดไวรัสเนี่ย มันมีผลต่อการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกหรือไม่แต่ที่สำคัญว่าทำไมถึงไม่มีการติดจากแม่สู่ลูกเพราะว่า จากนี้ละค่ะ จากการรวบรวมข้อมูลในอังกฤษเมื่อ สิบ วันที่ผ่านมา พบว่านะคะ หลังจากที่มีการผ่าคลอดนี่แหละค่ะ สิบห้า ราย เขาได้พา newborn ทุกคนเลย สิบห้า คนไปเช็คโควิด สิบเก้า ทันที จึงพบว่าไม่มีการติดเชื้อ ดังนั้น ณ ตอนนี้ยังมีการยืนยันนะคะว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย เป็นแบบแค่คนสู่คน แต่ไม่ใช่เป็นแบบ vertical transmission หรือจากแม่สู่ลูกในท้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณแม่ทำใจร่มๆค่ะ มันยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณแม่ยังต้องมาคิดมาเตรียมเกี่ยวกับการคลอดน้องนะคะ อย่างที่อ้อบอกไปนะคะว่าการแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือ World Health Organization องค์การอนามัยโลกเนี่ยยังเน้นย้ำ สี่ อย่างขอย้ำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง ใส่แมสเวลาออกไปข้างนอกนะคะ Social distancing ถ้าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงต้องให้อยู่ห่างระยะไม่เกินเอ่ออย่างต่ำไม่อย่างต่ำที่ หก ฟุตหรือประมาณ สอง เมตรนะคะ Hand hygiene การล้างมือให้สะอาดมันก็ยังไม่เพียงพอต้องล้างมือให้ถูกต้องด้วยนะคะ เข้าไปใน YouTube ค่ะ มีหลายวิดีโอมาก แนะนำวิธีการล้างมือแบบถูกวิธี เพราะการล้างมือแบบถูกวิธีเนี่ย มันต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะโว้ย แม่โว้ย แล้วอันที่สี่นะคะ ซึ่งมีความสำคัญไม่น้อยนั่นก็คือ ถ้าเป็นไปได้เวลาจะขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ เข้าลิฟต์นู่นนี่นั่น พยายามไม่สัมผัส หรือใช้ข้อศอกแทนนะคะ หรือใช้อะไรก็ได้ที่เป็นตัว barrier เนี่ย ซึ่งไม่ให้มือของเราไปสัมผัสกับพื้นสัมผัสผิวนะคะ เพราะอย่าลืมที่ออกไปว่ามันยังมีการศึกษาพบว่านะคะ ไอเชื้อนี้เนี่ย มันอยู่บนพื้นพื้นสัมผัสได้เป็นวันๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าจำเป็นจริงๆ ก็อย่าลืมนะจ๊ะ ใช้อ่า hand sanitizer นะคะ ใช้แอลกอฮอล์ซึ่งเขาเรียกได้ว่าต้องเป็นแอลกอฮอล์ที่มีเปอร์เซ็นต์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะเลือกซื้อเช็คดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแบรนด์ไหนก็ใช้ได้นะจ๊ะ อ่ะ มาต่อกันค่ะ เอ๊ะ แล้วสำหรับคุณแม่ล่ะที่มีการติดเชื้อแล้วเนี่ย ทาง ดับเบิลยู เอช โอ เขามีวิธีการอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีหลายข้อมาก แต่อ้ออยากจะเน้นว่านะคะมันมีอะไรที่มีความแตกต่างกันนิดนึง อ้อเลยต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมเป็นพิเศษ แล้วก็เขียนมาเยอะมาก อ่า ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกนะคะ อาร์ ซี โอ จี Royal College of Obstetrician อ่านผิดหรือเปล่าวะ Obstetrician and Gynecologist ซึ่งเป็นของ ยู เค นะคะ เอ่อ เอส โอ จี ซี ซึ่งเป็นราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ของแคนาดานะคะ Rans มันก็ไม่ใช่แลนซ็อกเนาะ R A N Z C O G ซึ่งเป็นราชวิทยาลัยนะคะสูตินรีแพทย์ของออสเตรเลียและของนิวซีแลนด์ รวมไปถึงราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ของเมืองไทยนะคะ แนะนำเลยว่าถ้าคุณแม่ไม่มี complication ใดๆ อันนี้อ้อพูดถึงคุณแม่ที่มีการติดเชื้อโควิด เพราะอย่างที่เรารู้กันจากผลการศึกษาและปัจจุบันหลายๆคนเห็นได้ชัดว่าคนที่ติดเชื้อโควิดหลายๆคน หลายๆเคสไม่มีการแสดงอาการใดๆทั้งสิ้น ซึ่งกลุ่มที่ไม่มี การแสดงอาการใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ คุณหมอสูติยังแนะนำให้เลือกการคลอดธรรมชาติก่อนนะจ๊ะ ย้ำค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ยังแนะนำนะคะ ให้คุณแม่ท้อง ซึ่งถึงแม้ว่าคุณแม่จะมีการติดเชื้อโควิด ยังมีการทำ skin to skin contact immediately นะคะ ยังแนะนำให้ initiate breastfeeding นั่นก็แปลว่าแนะนำให้เริ่มให้จ๋า
นม
อ่ะ เมื่อกี้นะคะ เนื่องจากว่า ยู เอ อี เนี่ยเขาส่ง message เรื่องของเป็น national alert จะเรียกว่า curfew ก็ไม่ใช่ จะเรียกว่า curfew อีกทีก็ว่าก็ว่าใช่เหมือนกัน เนื่องจากว่า สองทุ่มจนถึงหกโมงเช้าเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ใครออกจากนอกบ้านนะคะ เพราะจะเป็น national uh, sterilize ก็จะมีการทำความสะอาดทุกที่ทุกสิ่งทุกอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้านะคะ รถบัสสาธารณะ รถแท็กซี่ สถานที่ต่างๆที่เป็นที่สาธารณะ ซึ่งอ้อก็ถือว่า ยู เอ อี ค่อนข้างที่จะมีระบบการป้องกันแก้ไข ภาวะฉุกเฉินเรื่องของโควิด สิบเก้า ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะอ่ะกลับเข้ามาที่ประเด็นที่เมื่อกี้เราค้างกันที่ว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยรวมถึงกลุ่ม สมาคมสูตินรีแพทย์ต่างๆ เหล่าๆประเทศที่อ้อได้พูดไปเนี่ยแนะนำเรื่องของการคลอดธรรมชาติมาเป็นอันดับแรก ถ้าไรก็ตามนะคะ
ยังรู้ว่าคุณแม่
สมาคมเหล่านี้เนี่ยก็ยังแนะนำให้มีการริเริ่มนะคะ การให้นมบุตรด้วยนมแม่ อย่างน้อยก็คือไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงหลังน้องคลอด ยังแนะนำเรื่องของ skin to skin contact เพียงแต่ว่านะคะ ย้ำนะคะ ถ้าคุณแม่ติดเชื้อโควิด ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำเรื่องของให้ใส่ medical facial mask ทำความสะอาดมือนะคะ ให้สะอาด แล้วไม่ไปสัมผัสพื้นผิว ในการที่จะให้นมลูกค่ะ แต่ ตรงกันข้าม อันนี้แปลกนิดนึง เนื่องจาก สมาคมสูตินรีแพทย์ของเมืองไทย อ้อเพิ่งเข้าไปในเว็บไซต์เขานะคะ แล้วเขาเพิ่งมีการอัปเดตไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาให้แยกแม่กับลูกนะคะ สำหรับแม่ท้องที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย ให้แยกแม่กับลูกทันทีเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อดูอาการนะคะ แต่เรื่องของการให้นมลูกเนี่ย แล้วแต่ว่าคุณแม่จะปั๊มนมจะเป็น Milk Express แล้วให้คนที่ไม่ป่วย เป็นคนให้นมลูกด้วยนมขวด หรือคุณแม่ที่จะเลือกจะให้เป็นแบบฟอร์มูล่าแล้วแต่นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นนมที่เรียกว่าเป็นนมสำเร็จรูปอะเนาะ ซึ่งก็เท่าที่รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าอ้อเป็นคนที่ถ้าจะเน้นก็คือนมแม่ดีที่สุดเนาะ แล้วก็การคลอดธรรมชาติสำหรับอ้อก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อ้อก็ยังเชื่อเสมอว่าถ้าคุณแม่ท้องทุกคนได้รับข้อมูล แล้วคุณแม่เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินว่าฉันจะทำอะไรยังไงกับชีวิตฉันและชีวิตลูก นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะเมื่อเราไม่มีข้อมูลเพียงพอ คนที่จะเลือกการคลอดให้เรา คนที่จะเลือกวิธีการให้นมให้เรา ให้กับลูกเราเนี่ย ดันไปกลายเป็นคุณหมอนะ เอาเป็นว่านะคะ เมื่อเป็นแม่ท้อง ก็ต้องเรียนรู้ เมื่อเป็นแม่ท้อง ก็ต้องสู้ แล้วเราจะสู้ไปด้วยกัน เอาคำของลุงตู่มาพูดค่ะ แต่จริงๆนะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันจริงๆ ถ้าเราช่วยกันนะคะ ที่สำคัญก็คือขอบคุณเพื่อนหมอ เพื่อนพยาบาลทุกคน เอ่อ อ้อมีเพื่อนเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นหมอฟัน เป็นนักเทคนิคการแพทย์ มีความสำคัญมากๆนะคะ เอ่อ นักกายภาพบำบัดหลายๆคนนะคะ โอ ที พี ที อาร์ ที เอ็ม ที นะคะ ทุกทุก medical อ่า staff ขอบคุณมากค่ะ ที่ เอ่อ เสียสละเวลากำลังกาย แล้วบางครั้งก็ยังมีบางคนมาทำให้เราเสียกำลังใจนิดนึง แต่สู้ค่ะ ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ ชนะอะไรวะ เอาเป็นว่าเราจะผ่านไปด้วยกันแล้วกันเนาะ โอ้ งงตัวเอง แล้วเจอกันคราวหน้าค่ะ แล้วจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ